สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับแม็กแค่มีธรรมะก็อุ่นใจอีกเช่นเคย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม อยากรู้ไหมเอ่ย วันนี้จะมาคุยเรื่องอะไรให้ฟัง ถ้าเรามีเงินอยู่หนึ่งก้อน จะลงทุนอะไรดี อยากให้เพื่อนๆลงทุนในสิ่งที่ตัวเองชอบและสิ่งที่ตัวเองรักนะคะ จะมีมากมีน้อยแม็กว่ามันไม่สำคัญ มันอยู่ที่ใจค่ะ ใจ เพราะว่าถ้าคุณทำอะไรด้วยใจและความชอบของคุณ แม็กเชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จ แม็กจะหยิบตัวอย่างความชอบของแม็กให้ดูหนึ่งอย่างนะคะ นี่ค่ะ งานเครื่องประดับจิวเวลรี่ เชื่อไหมคะ ตอนแรกแม็กไม่ได้ซื้อเครื่องประดับจิวเวลรี่ราคาแพงๆมาขายนะคะ แม็กซื้อเครื่องประดับจิวเวลรี่ราคาถูกๆ แต่เพราะว่ามันมีความชอบเป็นทุนเดิม เราเลยต่อยอด นี่ค่ะ งามใช่ไหมคะ เพราะว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ร้อยละเก้าสิบที่แม็กที่แม็กอ่านเจอจะชอบความแวววาวของเครื่องประดับ แม็กก็เป็นหนึ่งในนั้น และแม็กคิดว่าความชอบของแม็กอันนี้นะคะ จะสร้างเงินให้แม็กได้ แม็กก็เลยเริ่มลงทุน แต่เงินลงทุนก้อนแรกของแม็กนะคะ คือการนำของเหลือใช้ค่ะ มาขาย แม็กโพสต์ขายในเฟซเนี่ยแหละค่ะ อืม เสื้อผ้าตัวนี้แม็กเบื่อแล้ว แม็กก็จะบอกว่าเพื่อนๆคะ สามสี่ยี่สิบสี่ สามห้า สูงร้อยกว่าๆ เพื่อนๆรับไหมคะ หนึ่งร้อยบาทอย่างนี้เป็นต้น เดือนแรกแม็กทำได้ สามพัน บาท นั่นแหละค่ะ คือเงินก้อนแรกในการต่อยอดของแม็ก ทำให้แม็กได้มีโอกาสมีร้านเป็นของตัวเอง แม็กอยากให้เพื่อนๆนะคะ เอ่อ ทำในสิ่งที่ชอบแล้วก็ต่อยอดสร้างรายได้ได้อีกทางนึง ควรทำเป็นงานอดิเรกไปก่อนก็จะดีนะคะ เพราะในขณะที่เรามีงานประจำรองรับ แล้วบวกกับงานอดิเรกหรือว่าอาชีพเสริมของเรา มันก็ทำให้เราสร้างรายได้ เพราะแม็กเคยสงสัยว่าทำไมคนเราต้องมีหลายๆรายจ่ายหลายๆด้าน หลายๆทาง แต่ทำไมเราไม่มีรายรับหลายๆทางบ้าง แม็กเริ่มทำงานพิเศษมากมายเลย สอนพิเศษก็เอาค่ะ ไปนั่งเป็นแผนกต้อนรับก็ทำค่ะ แล้วก็ขายของเป็นหนึ่งอย่างที่แม็กชอบมาก จนทุกวันนี้เกิดความรักค่ะ ก็เลยทำเป็นอาชีพหลัก อยากให้เพื่อนๆมีความสุข แล้วรวยรวยรวยไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่ช่องแค่มีธรรมะก็อุ่นใจนะคะ บ๊ายบาย